ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็เป็นแห่งวันหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเสนอพาท่านไปเยี่ยมบ้านชมผลงานของศิลปินที่จังหวัดเชียงรายครับ วันนี้นะครับผมพาท่านไปที่ตำบลแม่กรณ์นะครับอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับที่บ้านเวียงหวายครับ ไปชมผลงานของศิลปินท่านหนึ่งนะครับท่านชื่อว่า กำพลมโนใจนะฮะซึ่งเป็น ศิลปินทางด้านวาดภาพนะครับวาดภาพนะฮะแล้วเปิ่นได้จัดตั้งสตูดิโอนะครับเพื่อแสดงผลงานนะครับเมื่อท่านได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ก็เป็นอีกท่านหนึ่งนะครับที่สร้างสีสันนะครับให้กับจังหวัดเชียงรายนะฮะเป็น ศิลปะทางด้านภาพวาดนะครับ เป็นงานที่ สวยงามมากนะฮะแล้วก็เป็นงานที่ ยิ่งใหญ่และก็ตระการตาทีเดียวนะครับถ้าท่านมีโอกาสก็ไปชมที่บ้าน เวียงหวายนะครับสตูดิโอของท่านกำพลมโนใจครับวันนี้เอาไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับไปแล้วครับ
สวัสดีครับผมกำพลมโนใจครับผม ผลงานที่คุณจะเห็นต่อไปนี่คืองานของผมที่แสดงที่หอศิลป์บ้านกำพลมโนใจครับวันนี้เป็นวันเปิดครับ ที่บ้านเวียงหวายครับตำบลแม่กรครับแล้วก็ผลงานทุกชิ้นครับในห้องนี่คืองานแนวไทยประเพณีครับผมใจ วิถีชีวิตของคนมาสร้างผลงานในมุมมองและความคิดถ่ายทอดด้วยเทคนิคและกรรมวิธีทำงานของผม ที่เนื้อหาส่วนใหญ่ก็เป็นวิถีชีวิตของคนบ้านเฮา ก็ขอเชิญชวนครับทุกคนใครสนใจในงานศิลปะก็ขอให้มาดู วันนี้เป็นวันเปิดแต่ตอนนี้ต่อไปก็เปิดทุกวันครับยินดีต้อนรับทุกคนทุกชิ้นที่เขียน เป็นผลงานถ่ายทอดความสุขของวิถีชีวิตของชาวบ้าน แล้วก็ใครเข้ามาเรียนผมก็จะสอนให้นักเรียน ได้เข้าใจความหมายของงานศิลปะที่ผมได้ถ่ายทอด แล้วก็ นักเรียนที่เข้ามาก็สามารถได้ทดลองเทคนิค ในการทำงานของผม การทำงานศิลปะมันมีความสุขจะใด แล้วก็ทำงานมันมีความสุขจะใด ถ้าใครได้ลองได้ทำแล้วก็เข้ามาอยู่ในการทำงานของผม แล้วก็จะเข้าใจในการเรื่องราวของเนื้อหา การซึมซับวัฒนธรรมในท้องถิ่น มันส่งผลนะครับส่งผลต่อความรู้สึกของคนในชุมชน แล้วก็พัฒนาต่อไป พัฒนาในการ เนื้อหาทุกอย่างก็ เข้ามาสู่ชุมชนแล้วก็ จังหวัดบ้านเราเพื่อถ่ายทอดเรื่องราววิถีชีวิตของผู้คน ถึงจะทำให้ศิลปะและชุมชนยั่งยืนครับผมเมืองแห่งการท่องเที่ยวบ้านเราคือ การเชื่อมโยงศิลปะชุมชนและวิถีชีวิต กับการท่องเที่ยวมันเป็นผล พวงกัน การเชื่อมโยงคือ จากสังคมภายนอกเข้าสู่สังคมบ้านเราเขาจะได้เรียนรู้ ในวัฒนธรรมบ้านเกิดของเขา วิถีชีวิตของเขา ขนบธรรมเนียมบ้านเขา เขาจะสื่อถึงความหมาย การดำเนินชีวิตของหมู่เขา แล้วก็ ส่งเสริมให้ นักท่องเที่ยวได้เข้าใจ ในศิลปะวัฒนธรรม ของเขาที่เขามี ความงดงามที่เขามีให้นักท่องเที่ยวได้ปะได้เห็นได้ชื่นชม ของจังหวัด บ้านเขาจังหวัดเชียงรายก่อน แต่ว่าเขาไม่ใช่ถือกวางกวางนี่ผมคือตัวแทนของป่าไงฮะ เป็นป่าแล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ไงฮะแต่ทุกอย่างที่เด็กน้อยอุ้มไว้เนี่ยเขาเป็นอนาคตไงมันเหลืออยู่แค่นี้ การที่จะรักษาหรือว่าการที่จะ คงไว้เนี่ยมันยากมากเลย
ครับสำหรับศิลปินท่านนี้นะครับท่านกำพลมโนใจนะฮะก็เป็น เครือข่ายของท่านอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์นะครับแล้วก็เป็นศิลปินนะฮะ ของจังหวัดเชียงรายนะครับที่มีผลงานที่โดดเด่นนะครับมาแพร่ท่านอื่นๆนะครับดังนั้นนะครับวันนี้ผมยุทธภูมินามวงศ์ครับพาท่านมาชมผลงานของท่านกำพลมโนใจนะฮะเป็นศิลปินอีกท่านหนึ่งนะครับที่จะสร้างชื่อเสียงสร้างผลงาน คือกับจังหวัดเชียงรายครับก็อยากจะขอเรียนเชิญนะครับทุกท่านครับอยู่ใกล้ๆนะฮะอยู่อำเภอเมืองนะครับตำบลแม่กรณ์นี่เองนะครับ สตูดิโอของท่านกำพลมโนใจนะฮะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับรับรองว่ามาแล้วบ่ผิดหวังครับ
Ah, ah, you and me were meant to be in the great outdoors, forever free. You and me, meant to be in the great outdoors, forever free. Ah, ah.